สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฝนพามาดูชุดแต่งนะคะ ด้วยงบ สามแสน ค่ะคันนี้ ลูกค้าวางแบบมานะคะ อยากได้แบบไหนน้องฝนจัดให้ค่ะ แบบเป๊ะๆเลย พาไปดูกันเลยค่ะ น้องฝนมาแต่งอะไรกันบ้าง ด้วยงบแต่งชุดนี้นะคะ สามแสน บาทด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวฝนไปเจาะทีละจุดนะคะ ไปกันค่ะ อันนี้จะเป็นชุดแต่ง Victor วี ทู นะคะ สีดำเงาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ค่ะ เป็นกระจังหน้าเลนดอนนะคะ ตัวนี้ด้วยมีสีนี้ด้วยสวยงามมากเลยค่ะ และก็ในส่วนของล้อแม็กนะคะ อันนี้จะเป็นล้อเวกแท้ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ด้วยซีรีส์ยางโตโยไทนะคะ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะและยังไม่พอนะคะ คันนี้นะคะได้เปลี่ยนโช้ค Profender ค่ะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังด้วยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะของ Everest Wildtrak ค่ะ จะเป็น wrap สีดำ smoke นะคะ แบบนี้เลย และก็ในส่วนของชุดแต่ง Victor ค่ะ สีดำเงา ที่สำคัญจะเป็นท่อคู่นะคะ ออกหลังแบบนี้นะคะ ตามแบบที่ลูกค้า request มาเลย เป็นท่อคู่ Akrapovic ค่ะ น้องฝนดูแลจัดเต็มเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะชุดแต่งแบบนี้จัดทรงหล่อเท่ถูกใจไหมคะ อันนี้ยังไม่พอนะ มีภายในด้วยที่น้องฝนจัดให้ลูกค้าจะเป็นลำโพง บี แอนด์ โอ ค่ะ พร้อมกับซับวูเฟอร์ด้วยค่ะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวยังไงถ้าสนใจชุดแต่งตรงนี้ทักหาน้องฝนที่ Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์ได้เลยค่ะอ้าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ค่ะ บ๊ายบาย